เดี๋ยวค่ะ
ไปจะไปไปหา
ขายอะไรคะ
ทำกับข้าวให้แม่กินหน่อย ทำกับข้าวให้แม่กินหน่อย ทำอะไรคะไข่พะโล้เหรอคะ
ไม่
ย่านางมาถึงหรือยังไม่รู้ย่านางน่า จะมาแล้วแหละ
เต๋า
ง่วงนอนแล้วยายง่วงนอน
นอนไหม
เจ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 พลอยมานอนกันเถอะ นอนไหม
นอนนอน
น้องเพชรเรานอนอีกไหมเพชร เพชรดูหน้าทำไมเธอเต็มอย่างเงี้ยเพชร เพชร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  ถือขายาย ดูหน้า คอยว่าอ่านคอยว่าเห็นคอมเมนต์มูเจ้าคอยอ่านบ่ได้เลย แม่ ผ้าแม่ไม่กล้าใส่ยังเลย เฮ้ย
น้ำตา น้ำตา
อันนี้นี่อะไรลูกนี่ตัวอะไรไหนยายดูสิ อ่ะ นี่อะไรคะ ฮะ ไหนไหน
น้ำกระทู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 
โอ้ Baby Shark เหรอ Baby Shark นี่เหรอ
ทูจัก
Baby Shark อันนี้ปลาฉลามไหม
นี่คือน้ำ
นี่ปลาอะไรนี่ ปลาหมึก
บอก
อันนี้อะไรคะกุ้ง อันนี้แมวน้ำดีดกีตาร์ อันนี้ปลาเป่าปี่ อันนี้ปลาดาว ปลาดาว
ปู
อันนี้ปู อันนี้ปลา อันนี้อะไรนะนี่เต่าไงนี่ไงเต่าลูก เต่า อันนี้ฉลามฉลาม
หมุน
ฉลาม
ไม่ใช่ที่น้ำ
ฉลาม
แม่แม่
จ๋านี่อะไร หอย อันนี้ปลา
ปลา
ปลาอันนี้ปลาลูกนี่เต่าลูกนี่เต่า
เต่า
เห็นเต่าไหมคะ อันนี้เต่าอันนี้ปลา อันนี้สาหร่าย อันนี้สาหร่าย จ้า ไหนอ๋อโอเค อันนี้ได้ อันนี้ได้ไหนไหนแม่แม่ดูที่แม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 ่เห็นไหมแม่แม่แม่เห็นไหมแม่นี่อะไรแม่นี่อะไร อันนี้ปลาหมึกตีกอง
ทะเล
ไหนไหนนี่ใครเห็นอะไรบ้าง
ปลา
เออ
ปลาปลา
ปลาปลา
กลมปลา
เออ
ปะการัง
มีใครเห็นอะไรบ้าง
ก็แก่
ใคร
กระแต
อือหือ
กระแต
อะไรอ่ะ
กอง
ตีกอง แม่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 เอามือมือมือแม่แม่มือมือชี้
แม่ กอง
จ้ะตีกอง
ตีกองปลาตีกองเหรอคะ
ขออะไรลูกโอ้ขอหมอ โอ้หมออยู่นี่อ่ะ
เอาไว้
เอาไว้
เอาไว้เอาไว้เอาไว้ตะกร้าเด้อ
เก็บเก็บเก็บลูกเก็บเก็บ
แม่แม่เก็บ
แม่แม่เก็บ
เก็บหยังแม่เก็บแล้ว โอเค
เก่งเก่ง
หมดแล้วลูกหมดแล้ว
อบอบ
อบอบเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
อบไม่หนัง
เล่นน้องอยากเล่นน้อง อย่าเอาอย่ามาซะนะ ห้ามซะนะจะบอกให้
ดูปลาหมึกดู
เก็บแล้วห้ามซะ
ดูปลาหมึก
เดี๋ยวยายพาร้องเพลงนี่ยายพาร้องเพลงนี่พรุ่งนี้เนี่ย
ตีกอง
ยายนอนแล้วนะ
ตีกอง
ยายง่วงแล้วนะ
เอามาไหม
แม่แม่กับยายง่วง
เดี๋ยวนมก่อน
เอานมมาแม่